สวัสดีค่ะ แม่หมอเอยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ Tarot และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ทุกๆคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวม คำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฟังกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขา แม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกบวกกลับไปเท่านั้น หากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจ ก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะ แม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะจ๊ะ หากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำ ก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ตามรายละเอียดใต้ description ขวามือใต้คลิปสัญลักษณ์ที่เหมือนสามเหลี่ยมหัวคว่ำ กดลงไปคุณจะเจอรายละเอียดในการติดต่อแม่หมอ คุณจะเจอรายละเอียดอื่นๆที่แม่หมอใส่เอาไว้ให้ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณไว้กับใคร วันนี้ใช้ไพ่ชุด Spellcaster Tarot และ The Romance Angels Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจ ดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปคลิปนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ คำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ Random for You ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณไว้กับใคร Page of Wands ใครคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณ เป็นคนที่คุณกับเขาติดต่อสื่อสาร ผ่านสื่อโซเชียล ผ่านโลกออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ มากกว่าบ่อยกว่าการพบเจอตัวจริงกัน และเร็วๆนี้นะ ใครคนเนี้ยกำลังจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ หรือเป็นคนที่คุณรอคอยการติดต่อสื่อสารกับเขาอยู่เสมอ และสิ่งที่เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมา จะเป็นข่าวดี จะเป็นสิ่งที่คุณอยากได้ยินได้ฟัง คุณฟังแล้วจะรู้สึกว่าไพเราะเสนาะหู อยากฟังอยากได้ยินมานานแล้ว Two of Swords ใครคนนี้เคยทำให้คุณตกอยู่ในสถานการณ์ไม่แน่ใจ สับสนลังเลใจ ไม่รู้ว่าเขาชอบคุณหรือมีใจหรือเปล่า หรือว่าเขารู้สึกกับคุณแค่เพื่อน บางคนเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยก็ยังอยู่ในสถานการณ์นี้ นะ รอคอยเขาด้วยความสับสนสงสัย แต่ถึงจะไม่แน่ใจอย่างไร คุณก็ยังรอคอยเขานะ ด้วยความมั่นคง ด้วยความหนักแน่น ยังไม่เคยมองใคร ยังไม่มีใครแทนที่เขาในหัวใจของคุณ Two of Wands ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณเอาไว้กับคู่แท้ของคุณ ใครคนนี้คือคู่แท้ เกิดมาเพื่อได้มาเคียงข้างครองคู่ ไม่ว่าชีวิตจะสุขหรือทุกข์ ใครคนนี้แหละ เขาจะไม่ห่างไม่จากไปไหน ดูไพ่ใบนี้สิ นะเชือกรัดไว้ทั้งมือ รัดไว้ทั้งเท้า ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณเอาไว้กับเขานี่แหละ อยู่เคียงข้างกันตลอดไป คุณน่ะ เป็นเหมือนเจ้านกน้อยตัวเนี้ย ที่เขาอยากดูแล อยากปกป้อง อยากทำให้คุณมีความสุข นกเนี่ยจะต้องโบยบินไปในท้องฟ้าอันกว้างใหญ่ แต่เจ้านกตัวเนี้ยก็ไม่ยอมไปไหน เปรียบเหมือนคุณน่ะ เมื่อคุณเจอเขา เมื่อคุณเจอด้ายแดงที่ผูกรัดกับเขาแล้ว อิสรภาพนั้นก็คือสิ่งที่คุณไม่ต้องการ ขอเพียงได้อยู่เคียงข้างกันกับเขา นี่คือความสุขอันยิ่งใหญ่ นะคือพลังงานของคู่แท้ที่ปรารถนาจะมายืนเคียงข้างกัน Ace of Pentacles ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณไว้กับใครคนนี้ที่มั่นคงในจิตใจมากๆ หากเขาชัดเจนหรือตัดสินใจ หรือเขาบอกรักคุณ บอกว่าเป็นแฟนกันแล้ว คุณมั่นใจในตัวเขาได้เลย ว่าเขาจะรักคุณคนเดียวตลอดไปจนวันสุดท้ายของชีวิต ใครคนนี้หนักแน่นมากๆ และเขาเองเนี่ยอยากให้คุณนะ มาเป็นทองแผ่นเดียวกัน มาก่อร่างสร้างครอบครัวด้วยกันด้วยความมั่นคง เขาเป็นคนหาเงินเก่ง มีทรัพย์สิน มีมรดกนะ หรือว่าเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะ จากครอบครัวเดิม หรือตัวเขาเองเนี่ยแหละ เป็นคนรวยคนแรกของตระกูล King of Cups ใครคนนี้รักคุณมากๆ ก็เพราะว่าเขาเป็นคู่แท้ของคุณ เขารักคุณหมดหัวใจตั้งแต่แรกพบ ยิ่งรู้จักยิ่งผูกพัน ยิ่งรู้สึกว่ารักมากขึ้นทุกวัน หัวใจเขาให้คุณคนเดียวเท่านั้น ให้คุณหมดทั้งดวง เป็นผู้ชายที่อบอุ่นมาก แต่ในความอบอุ่นนี้ โปรดจงดูในการกระทำ เพราะเขาพูดน้อย เขานิ่ง เขาขรึม เขาไม่ถนัดที่จะพูดจา ปากหวานนะ คำพูดที่หวานหอมเนี่ย คนนี้เขาพูดไม่เป็น แต่การกระทำของเขาอะหวานมากที่สุดเลย คุณจะรับรู้ได้ถึงความรักที่จริงใจจริงจังจากเขาด้วยการกระทำ ใครคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงมาก มีพลังงานของคนทางไกลคนต่างชาติได้ แล้วก็เป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายได้ Ace of Swords เมื่อเขาเจอคุณนะ ใครคนเนี้ย เมื่อด้ายแดงปรากฏแล้ว เขาจะรู้สึกขาดคุณไม่ได้กระวนกระวายคิดถึงทุกลมหายใจ เหมือนอยู่กลางกองไฟอ่ะ ที่มี passion กับคุณอย่างมาก นะ รู้สึกร้อนรุ่มกลุ้มใจเมื่อไม่ได้เห็นหน้าคุณ รู้สึกทุกข์ใจถ้าห่างกันไป และเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ซื่อตรงมากๆ หากเขารักคุณ หากเขาตัดสินใจว่าเลือกคบคุณ นะ ใครคนนี้จะจริงจังมั่นคง จะซื่อสัตย์รักเดียว Devil เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ด้ายแดงมาผูกรัดคุณเอาไว้กับเขา เมื่อแรกพบเจอการคบหากันในช่วงแรก จะมีปัญหา มีอุปสรรค จะมีประเด็นกันหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้ง ขัดแย้งไม่เข้าใจกัน บางคนทะเลาะกัน โกรธกันเงียบกันไปในความสัมพันธ์ จะต้องมีช่วงสถานการณ์ที่ต้องแยกจาก ห่างไกลเงียบกันไป จะต้องมีการแยกจากห่างไกลก่อน ก่อนที่ความรักจะสมหวัง ใครคนนี้เขาคลั่งรักคุณมากๆ เขาทั้งรักทั้งหลงคุณ เรื่อง สิบแปด บวกเสน่หาราคะมาเต็ม นะ เขารู้สึกว่าเขาอะถูกพันธนาการ ด้ายแดงผูกรัดมัดเขาแน่นมากๆเลยอะ เขาจะดิ้นจากคุณไปไหนไม่ได้ ดิ้นไม่หลุดเลยจริงๆ ทั้งรักทั้งหลงแบบงงหัวไม่ขึ้นเลยคนเนี้ย เขารู้สึกว่าคุณทั้งสวยนะ หรือว่าหล่อมากๆในสายตาของเขา ถูกใจตรงสเปคไปทุกสิ่งทุกอย่าง Seven of Pentacles ใครคนนี้เป็นคนที่ใช้เวลานานกว่าจะเปิดเผยหัวใจนะ เหมือนผู้หญิงคนนี้เขาค่อยๆรดน้ำต้นไม้ กว่าจะโตขึ้นมาได้นะ ก็ต้องใช้เวลา คนนี้เมื่อเขารักคุณเน่ยเป็นรักแรกพบก็จริงอะ แต่เขาเก็บอาการนะ เขาจะไม่พูดมาก ไม่พูดเยอะ ไม่บอกความในใจ จะค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูใจ ทำให้สถานการณ์ในตอนแรกคุณรู้สึกว่า คุณดูไม่ออกว่าเขารักหรือเปล่า หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นเวลานาน แต่จริงๆเขารักคุณน่ะ แต่คนนี้เขาต้องการเวลาเพื่อเป็นบทพิสูจน์ ให้ความรักค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง คุณจะมีความสุขและอบอุ่นหัวใจมากๆนะ เมื่อได้พบเจอใครคนนี้ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์ น้องหมาอยู่ข้างคุณเนี่ย เขาจะไม่มีวันทำอะไรให้คุณเสียใจ ถึงมีเรื่องเสียใจก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ตั้งใจอะ ที่จะทำให้คุณเจ็บปวดนะ เพราะว่าหัวใจของคุณน่ะมีค่าต่อเขาเป็นอย่างมาก เขามีแต่อยากจะปกป้องดูแลนะรักษาหัวใจคุณดั่งแก้วตาดวงใจ Ace of Wands ถึงแม้การเริ่มต้นในความสัมพันธ์จะไม่ชัดเจน หรือต้องมีช่วงแยกจากห่างไกลกัน ด้วยความไม่เข้าใจ หรือประเด็นที่ทะเลาะกันขัดแย้งกันบางอย่าง แต่ยังไงก็ถูกรัดกันเอาไว้ด้วยด้ายแดงมัดกันเอาไว้อย่างหนาแน่นแล้ว จะได้เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจัง ความสัมพันธ์นี้นะเขาเนี่ยจะกลับมาทำให้คุณรู้ว่าเขาจริงจังกับคุณจริงๆ หากใครที่อยู่ในสถานการณ์ที่แยกจากกันอยู่ตอนนี้ หรือเขานิ่งเงียบไปห่างเหินห่างไกลในความสัมพันธ์ เขาจะกลับมาแน่นอนไม่ต้องหวาดกลัวนะ การเริ่มต้นที่งดงามกว่าเดิม การเริ่มต้นในสถานภาพที่ชัดเจนมากๆ จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แน่นอน เพราะสุดท้ายอ่ะคุณจะต้องเป็นคู่ครองกันน่ะนะ ความชัดเจนจะต้องเกิดขึ้น เพียงแต่ว่าจะต้องผ่านบททดสอบของการห่างไกลแยกจากหรือความไม่เข้าใจกันก่อน Strength ใครคนนี้ที่ด้ายแดงผูกรัดกับคุณเนี่ยนะ เป็นคนที่ตามใจคุณมาก คุณจะรู้สึกประหนึ่งว่าอารมณ์เหมือนกับพ่อกับลูกอะ่ะ เขาเหมือนพ่อที่อบอุ่นหัวใจ เขาเหมือนพ่อที่ตามใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง คุณอยากได้อะไร ถ้าเขาหาให้ได้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆสำหรับคุณ เป็นรักไม่มีเงื่อนไขนะ ให้คุณได้ทั้งหมดเลยที่เขาจะหาให้ได้ หากสิ่งนั้นเป็นความสุขของคุณ และเขากลัวคุณด้วยนะ ถ้าเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ใครคนนี้ที่ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณเอาไว้เนี่ย ก็จะเป็นประเภทกลัวภรรยา อืม เพื่อนๆอาจจะแซวได้ อ้า กลัวเมียนี่นะ กลัวเมีย เออ จะเป็นประเภทนี้นะ แล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรติคุณมากๆ ให้ค่าคุณสุดๆ เมื่อเขาตัดสินใจเลือกใครเป็นคู่ครองคู่ชีวิต เป็นภรรยาของเขา เป็นสามีของเขา นะ เขาจะยอม เขาจะยอมทั้งหมด เพื่ออยู่กันอย่างผาสุกและประนีประนอม นะ เพราะว่ากว่าจะมาครองคู่หรือแต่งงานกันเนี่ย คุณสองคนผ่านอุปสรรคและบททดสอบมากนะ มีช่วงการแยกจากห่างไกล หรือบางคนน่ะ แยกจากหลายๆรอบหลายๆครั้ง แล้วก็วนเวียนกลับมาใหม่ Two of Cups เขาเป็นคู่แท้ของคุณอย่างแท้จริง เป็นคู่ที่มีคำอธิษฐานหรือคำสัญญาจากอดีตชาติร่วมกัน เป็นคู่ที่รักกันมาแล้วไม่รู้ต่อกี่ภพต่อกี่ชาติ ไพ่สองถ้วย และไพ่สองไม้เท้า โอ้ ขึ้นมาสองใบนี้นะ เป็นความรักที่แน่นแฟ้นผูกพันทางด้านจิตวิญญาณอย่างมาก ไม่ว่าจะมีปัญหาหรือโชคชะตาจะให้บททดสอบใดกับพวกคุณนะ อย่างไรก็ต้องวนเวียนกลับมาอยู่ดีอ่ะ ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณสองคนแน่นเหลือเกิน แยกกันไม่ได้ตัดกันไม่ขาด เป็นความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เห็นคุณค่าหัวใจของกันและกันเป็นอย่างมาก Temperance ใครคนนี้ที่ด้ายแดงผูกรัดมัดกันกับคุณมาเนี่ยนะ คุณกับเขาเมื่อแรกพบเจอกัน ยังเป็นคนที่มีข้อเสียมาก หรือจิตวิญญาณยังไม่เติมเต็มไม่สมบูรณ์ เมื่อรักกัน เมื่อรู้จักกันบททดสอบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตา จะจัดสรรเรื่องราวให้คุณสองคนได้ตื่นรู้และเติบโต คุณสองคนจะต้องดีขึ้นกว่านี้ จะต้องมั่นคงกว่านี้ จิตใจจะต้องหนักแน่นกว่านี้ จิตวิญญาณจะต้องเติบโตตื่นรู้มากขึ้นไปอีก เพื่อการอยู่ร่วมกันหรือการครองคู่กันอย่างสมบูรณ์แบบอย่างผาสุก การเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนถ่ายพลังงานที่สมดุล การปรับความเข้าใจ การเข้าใจกันและกันอย่างมากจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ต่อให้มีปัญหาแค่ไหน เนี่ยแสงสว่างนะยังส่องนำทางคุณเสมอ หากความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเกิดปัญหาใดๆอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน The Star คุณกับเขาเนี่ยนะ เหมือนเป็นผู้หญิงในฝัน เหมือนเป็นผู้ชายในฝันที่ต่างคนต่างรอคอยตามหากันมานานแสนนาน บางคนรอคอยกันมาทั้งชีวิต เจอกันตอนอายุ สี่สิบ สี่สิบ กว่า ห้าสิบ ก็เป็นได้นะ แต่เหมือนคนในฝันจริงๆอ่ะ คุ้มค่ากับการรอคอยมากๆ และความรักความสัมพันธ์เนี้ย คุณสองคนจะมีเรื่องราวนะที่จะต้องปรับความเข้าใจเคลียร์ใจกัน ไพ่กำลังจะพูดถึงบททดสอบความห่างไกลและแยกจาก จะต้องเกิดขึ้นในเรื่องราวนี้แน่นอนนะ กว่าจะได้มาผูกรัดมัดกันแล้วก็ไม่จากกันอีกอะ ใช้เวลานาน หรือเกิดปัญหาหลายเรื่องจากกันหลายรอบก็ได้ จะเห็นว่าไพ่สองใบนี้นะ มีถ้วยขึ้นมาเนี่ย เขากับคุณเนี่ย มีการเทน้ำ หมายถึงการปรับสมดุล เพราะต่างคนต่างรักเนี่ย ยอมปรับยอมเปลี่ยน หากมีอีโก้ มีทิฐิมาก ทุกอย่างจะถูกปรับถูกลดลง คุณสองคนจะเข้ากันได้ดีมาก จะรู้จักกันดี จะยอมรับในกันและกัน เพราะความรักที่แท้จริงนี่แหละ ทำให้พวกคุณปล่อยวางตัวตน ปล่อยวางอัตตาอีโก้ที่ตัวเองมี จนกลายเป็นความรักที่สมดุลพอเหมาะพอดีสำหรับคุณทั้งสองคน Ace of Cups ใครคนนี้รักคุณมาก รักล้นใจเหมือนน้ำล้นถ้วยเนี่ย มีแต่ความรัก มีแต่ความดีความสุขที่อยากจะมอบให้คุณ เมื่อความสัมพันธ์นี้ผ่านพ้นบททดสอบ หรือความแยกจากห่างไกลแล้ว การเริ่มต้นนี้จะดีมากๆ เขาจะให้ความชัดเจนอย่างมากที่สุด มีเกณฑ์ที่เขาจะขอคุณแต่งงานมั่นหมายนะ แล้วก็ทำความรักความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อาจจะขอคุณแต่งงานเลย แล้วก็บอกคุณว่าปล่อยมีเบบีเลยนะ ทุกอย่างจะมั่นคงเติบโต เป็นความรักที่สวยงาม เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่า คุ้มค่ามากเลยที่เกิดมาชาติเนี้ย ที่ได้เจอใครคนเนี้ย ที่ได้รับความรักที่ดีขนาดเนี้ยนะ ไม่รู้จะต้องทำบุญด้วยอะไรอีก จะได้เจอกับเขาอีก รู้สึกดีใจมากๆ แล้วคุณทั้งสองคนนะ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า เป็นบุญสัมพันธ์อย่างยิ่งใหญ่ จึงได้มาเจอกัน มาเป็นด้ายแดงผูกรัดมัดกันแน่นขนาดนี้ ไม่มีอะไรบังเอิญ ความบังเอิญไม่มีอยู่จริงในโลกใบนี้ ความดี การกรวดน้ำร่วมกันเนี่ย ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน ถวายดอกไม้ร่วมกัน ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาร่วมกัน ทำให้ได้มารักกันมาเจอกันอีก อืม ความรักนี้นะ เป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกันมาจากอดีตชาติ มีพลังงานที่เข้มข้นมากๆ Six of Pentacles อ่า ไพ่พูดซ้ำอีกแล้วนะ เรื่องการกลับมา การย้อนคืน ซึ่งแปลว่า ใครคนนี้ที่ด้ายแดงผูกรัดมัดกับคุณเนี่ย ความสัมพันธ์จะไม่ได้ราบรื่นราบเรียบตั้งแต่แรก ไม่ใช่ อ๋อ เจอการรักคุณ แต่งงานกันเลย ไม่ใช่ เหตุการณ์จะมีบททดสอบอย่างมากมาย นะ ต้องขัดแย้ง ต้องมีปัญหา ให้ทะเลาะเบาะแว้งแยกจากห่างไกล เพื่อต้องมาปรับสมดุลในพลังงาน นะ มาปรับจิตวิญญาณให้ตื่นรู้และเติบโตไปพร้อมกัน ใครคนเนี้ย นะ เมื่อเขากลับมาในความสัมพันธ์ พลังงานจิตวิญญาณเขาจะดีมากๆ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ถนัดแต่การเป็นผู้รับให้คุณน้อยกว่า หรือไม่เคยให้เลย นะ หรือมีแต่คุณน่ะ ที่ให้เขาเรื่องเงิน ให้เขาเรื่องความสุขทางใจ พอมีปัญหามีประเด็นแยกจาก เขาได้ไปทบทวนเหตุการณ์ต่างๆ เขาสามารถตื่นรู้ได้ แล้วเขาก็จะยอมปรับเปลี่ยนทุกอย่างนะ เพราะเขาเป็นพลังงานคู่แท้ของคุณ เมื่อเขากลับมาเท่านั้นแหละ เขาจะให้คุณอย่างมาก จะให้และรับเท่าเทียมกัน หรือเขานี่แหละจะเป็นฝ่ายที่ให้มากกว่ารับ มีพลังงานคนที่อายุน้อยกว่าคุณ นะ หรือหากอายุต่างกันก็ต่างกันไม่มาก สามปีไม่เกินห้าปี หรือในความหมายถ้าอายุเขาต่างจากคุณมากเนี่ย เขาก็มีนิสัยหลายๆอย่างที่เหมือนเด็กอะ ขี้งอน ขี้น้อยใจ บางครั้งก็หึงหวงคุณอย่างไร้เหตุผล The Magician สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกและตอกย้ำว่าคุณทั้งสองคนคือการจัดสรรของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลอย่างแท้จริง คุณคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้เขา เขาคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกให้คุณ เป็นการจัดสรรที่เหมาะสมที่สุด ความรักครั้งนี้มีคุณค่ามากนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเป็นพยานได้ว่าคุณสองคนคือคู่ที่เหมาะสมและเท่าเทียม แต่กว่าจะสมดุลกันได้ด้วยพลังงานและความดี ต้องเรียนรู้ ต้องเจ็บปวด ต้องแยกจาก ต้องห่างไกล The Chariot อ่า พูดถึงความห่างไกล ความห่างไกลก็มา มีพลังงานคนทางไกล เป็นต่างชาติต่างภาษา ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม ต่างอำเภอ ต่างจังหวัด ต่างภาค หรือว่าเป็นคนไทยที่ทำงานในต่างแดนก็เป็นไปได้ หรือพบเจอกันจากการเดินทางนะ ใครคนนี้กับคุณน่ะ ไม่มีทางเลยที่จะเจอกันได้ด้วยการใช้ชีวิตประจำวัน แต่เป็นเพราะโชคชะตาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นเลย ที่ดึงดูดคุณสองคนให้มาพบเจอกันได้รักกัน จะเห็นว่าดอกบัวนะ อยู่ตรงนี้และมีแสงสว่างด้วย พลังงานของคู่บุญคู่บารมี คู่แท้ เมื่อได้ครองคู่กันเมื่อผ่านความเจ็บปวดและอุปสรรคอย่างมากมายแล้ว จะพบเจอแต่ความสุข ชีวิตจะเจริญรุ่งเรือง ดวงชะตาจะเกื้อหนุนหนุนนำกันในทิศทางที่ดีนะจะร่ำรวยมั่งคั่ง มีแต่ความสุข มีแต่ความเติมเต็มหัวใจให้กันและกัน อ่ะ ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Religious Factors อ่า มีความแตกต่างเกิดขึ้นนะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ มีการปรับตัวค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ สำหรับคู่แท้ที่ด้ายแดงผูกรัดคุณเนี่ย เป็นต่างชาติได้ ต่างภาษาได้นะ กว่าจะเรียนรู้ให้เข้าใจกัน กว่าภาษาจะสามารถสื่อสารให้คนสองคนนะ มีความเข้ากันได้ดี ก็ต้องใช้เวลา หรือมีความแตกต่างด้านศาสนา ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนศาสนา นะ หรือว่าแตกต่างกันในเรื่องสถานภาพทางสังคม สถานภาพทางการเงิน มีความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความแตกต่างอย่างมาก ต้องปรับจูน ต้องปรับสมดุล แต่จะปรับให้กันได้ดีมากๆ เพราะความรักยิ่งใหญ่กว่าความแตกต่างทั้งหมดที่มี Passion เมื่อคุณพบเจอกันเนี่ย คุณสองคนจะรับรู้ได้เลยว่ามีแรงดึงดูดอย่างมหาศาล เป็นแรงดึงดูดที่พิเศษมากที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน เหมือนเจอเขาแล้วอยากจะเข้าไปกอดไปจูบเขาเลยอะ ดีใจมากๆ เหมือนเป็นการรอคอยที่ยาวนานแล้วสิ้นสุดลงแล้วเมื่อเจอกัน นะ มี passion ต่อกันไม่รู้จบ มี passion ต่อกันอย่างมาก ทั้งรักทั้งลุ่มหลงต่อกัน เวลาอยู่ใกล้กันเนี่ยอบอุ่นหัวใจมากๆ นะ แล้วตัวคุณเองกับเขาเนี่ย เวลาห่างไกลกันจะมีอาการนะ คือจะหงอย จะเหงา จะเศร้า จะคิดถึงกันมาก ทำอะไรในชีวิตประจำวันก็ติดขัดไปหมด เพราะคุณสองคนน่ะ เป็นพลังงานดวงชะตาที่เกื้อหนุนกัน เป็นคู่บุญบารมีกัน ถ้าอยู่ใกล้ ถ้าถ่ายเทพลังงานให้กัน นะ ชีวิตจะสมดุล ความสุขจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย Stay optimistic about your love life โปรดเชื่อมั่นศรัทธาในความรัก นะ ความคิดบวกจะนำพาความรักที่โรแมนติกให้คุณ แน่นอนว่าเรื่องราวความรักนี้ไม่ได้ราบรื่น ปัญหาอุปสรรคมาก หรือบางคนรอคอยกันยาวนานมาก โปรดจงเชื่อมั่นศรัทธาเถิด ว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักแท้ และคุณเนี่ยนะจะลงเอยด้วยความสุขด้วยความรักที่โรแมนติกได้ Separation นี่ไง การแยกจากห่างไกล การแยกจากเนี่ยนะ คุณกับเขาเจ็บปวดมาก ดูผู้ชายคนนี้สิเขาจับหัวใจแบบว่า โอ๊ย จะตายแล้ว หัวใจจะขาดร้อนๆ เออ เป็นอย่างนี้นะ เวลาห่างคุณเนี่ยเจ็บปวดเหลือเกิน แล้วบางคนห่างกันด้วยความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจนะ หรือบางคนห่างไกลกันเพราะหน้าที่บางอย่าง ที่จำเป็นต้องรอคอยกันในเวลาที่ยาวนาน เจ็บปวดมาก เหมือนใจจะขาดจริงๆอ่ะ ทุกวันทุกวินาทีเนี่ยนะ นั่งนับกันเลยทีเดียวนะ ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับเข้ามาใกล้ชิดกันอีก Worth waiting for แหมไพ่นี่ก็ตอบกันต่อเนื่องกันดีจริงเลยนะ ความแยกจากห่างไกล สุดท้ายแล้วคุ้มค่านะที่คุณจะรอ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย จะเป็นความรักที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณนะ คู่แท้คู่บุญบารมีคนนี้ ช่วงที่แยกจากห่างไกลอาจจะเจ็บปวด อาจจะเป็นช่วงที่ต่างฝ่ายต่างต้องไปใช้ชีวิตตัวเองให้ดีที่สุด ให้เติบโต ให้ตื่นรู้นะ เพื่อที่จะได้เป็นหัวใจที่มีคุณค่าให้กันและกัน คุ้มค่ามากกับการรอคอยครั้งนี้ แล้วก็คุ้มค่ามากด้วยที่คุณจะรอเขา Attraction การรอคอยนี้ ความห่างไกลนี้ สุดท้ายก็จะถูกแรงดึงดูดให้กลับมาใกล้กันอีก เพราะคุณเป็นคู่กัน ด้ายแดงผูกรัดมัดคุณกับเขาเอาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดอุปสรรคใดนะ ไม่อาจจะแยกจาก ไม่อาจจะพลัดพรากคุณทั้งสองคน คุณทั้งสองคนยังมีความปรารถนาเสน่หาในตัวกันและกันอย่างมาก เวลาอยู่ใกล้กันเนี่ย เหมือนไพ่ใบเนี้ย ก็อยากจะหอม อยากจะจูบ อยากจะสัมผัส ไออุ่นซึ่งกันและกัน เป็นความรักที่จะไม่มีวันเก่า จะไม่มีวันเบื่อหน่ายกันเลย เพราะกว่าจะได้อยู่ร่วมกัน ใช้เวลานานนะ จึงได้รู้แล้วว่ามีค่ามากๆ ที่ได้ครองคู่กันในวันที่ความรักสมหวัง อ่า แม่หมอขอจบ Random for You วันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณา โดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอแล้วกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ